กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF ที่คนลดหย่อนภาษีต้องมีกองไหนน่าสนใจที่สุด มาร่วมพูดคุยกับพี่รีสุจารีจันทร์สว่าง ซี อี โอ Wealth Republic กันค่ะ ค่ะพี่ลีกองทุน RMF ที่ทาง Wealth Republic แนะนำมีกองไหนบ้างคะ
กอง RMF นี่ส่วนใหญ่เราจะแนะนำเป็นกองต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเรามองว่าโอกาสของการลงทุนทั่วโลกมีมากกว่าการลงทุนในไทยนะคะ เราก็จะมีกองไทยแนะนำให้แค่กองเดียวนะคะ เป็น Passive Fund แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นกองต่างประเทศล้วนๆหมดเลย ก็คือ
อืม
ไล่มาตั้งแต่กองทั่วโลก
ค่ะ
กอง Healthcare นะคะ แล้วก็มีกองจีนนะคะ มีให้เลือกหลายกองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกองที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ก็คือกองเวียดนามนะคะ
อืมค่ะ
ทั้งหมดก็คือจะเป็น แปด กองที่เราแนะนำค่ะ ผลงานก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ถ้าดู หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ย กองที่ดีที่สุดก็คือเป็นกองเวียดนามนะคะ ได้ หกสิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมเยอะมากเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกองที่ทำผลงานได้ดีมากเลยนะคะ อันดับสองที่เราแนะนำไปนะคะ ก็เป็นกองทั่วโลกนะคะ ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF กองนี้ก็ถือว่าเป็นกองที่สามารถถือได้ตลอดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น Core Portfolio ของท่านสำหรับการลงทุนระยะยาวนะคะ กองนี้ก็ทำผลงานได้ ยี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง ใน หนึ่งปีย้อนหลังนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีกองที่เอ่อรองลงมาก็คือจะเป็นกอง Healthcare นะคะ หนึ่งปีที่ผ่านมาได้ สิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเอ่อ สามกองนี้ก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็
ดีทีเดียวนะคะ
ปีนี้เราก็เอากองใหม่มาแนะนำเพิ่มนะคะ สำหรับคนที่ชอบกองเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมนะคะ ก็เป็นกองของ ARK Invest นะคะ ก็เหมาะกับธีมการลงทุนระยะยาวเช่นกันนะคะ ก็เป็น เอ่อ Global Innovation อันนี้เป็นกองที่เปิดใหม่ในปีนี้นะคะ
ค่ะ
จัดตั้งมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภานี่เองค่ะ สดๆร้อนๆเลยค่ะก็ถือว่าเป็นธีมการลงทุนระยะยาวอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
อืม น่าสนใจค่ะนี้มุกอยากให้พี่ลีช่วยแนะนำกองทุนที่มีผลตอบแทนยอดเยี่ยมที่สุดหนึ่งปีย้อนหลังค่ะอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนซึ่งก็คือกอง Asset Plus Viet RMF ค่ะพี่ลี
ค่ะ กองเวียดนามนี้ปีนี้ได้รับความนิยมมากนะคะน้องมุก เพราะฉะนั้นคนที่เอ่อลงในกองเวียดนามในปีนี้นะคะก็จะค่อนข้างได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ
อืม
ทีนี้กองนี้เนี่ยเขาตั้งมานานพอสมควรแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการลงทุนของกองก็เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจของเวียดนามที่เราทราบกันนะคะ
ค่ะพี่ลี
ช่วงโควิดที่มีปัญหาที่ผ่านมาปรากฏว่าเวียดนาม เอ่อ จี ดี พี เป็นบวกได้นะคะ สองจุดเก้า
ค่ะ
ทีนี้ปัจจัยที่ขับเคลื่อนเวียดนามมันก็คือในเรื่องของเอ่อทรัพยากรมนุษย์ของเขานะคะ ประชากรของเวียดนามเนี่ยเป็นวัยเรียกว่าวัยเหมือนน้องมกอะ่ะเป็นวัยทำงานวัยหนุ่มวัยสาวนะคะ
วัยทำงานนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นชนชั้นกลางเขามีเยอะนะคะ ก็เป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศเขาให้ก้าวหน้ามาได้นะคะ แล้วประเทศก็มีการพัฒนาในเชิงโครงสร้างพื้นฐานหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็มีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้าไปลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือตัว foreign direct investment เนี่ยหลังจากที่โควิดเกิดขึ้นนะคะ
อืม
เวียดนามยิ่งเจริญก้าวหน้ารุดหน้าไปยิ่งยิ่งขึ้นเลย เพราะว่า supply chain ของประเทศสนับสนุนให้บริษัทใหญ่
ค่ะ
ๆ ทั่วโลกก็ถนนทุกสายก็มุ่งไปที่เวียดนามเพื่อรักษาในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของกระบวนการผลิตให้มีความต่อเนื่องนะคะค่ะก็
อืม ค่ะพี่ลี
รัฐบาลก็มีความเข้มแข็งนะคะในส่วนของตัวนโยบายของรัฐ เพราะว่าเขามีความเป็นประเทศที่เป็นสังคมนิยมนะคะนโยบายหลาย ๆ อย่างเนี่ยสนับสนุนให้ประเทศเขาเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
อื
ก็เป็นเรื่องของเวียดนามที่มีความน่าสนใจตอนนี้ค่ะ
ม ค่ะพี่ลีอย่างนี้สัดส่วนการลงทุนของกองทุน เอ เอส พี Viet RMF อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็กองนี้ก็จะมีความแตกต่างจากกองเวียดนามอื่น ๆ นะคะ ตรงที่ว่าเขามีสัดส่วนการลงทุนตรงโดย Fund Manager ในค่ายของ Asset Plus นะคะ คือเขาไปลงทุนตรงเองด้วยนะคะ แล้วก็มีลงใน อี ที เอฟ ซึ่งเป็น Style Passive Fund แล้วก็มีการลงทุนใน
อืม
Active Fund ที่เป็น Fund Manager ของค่ายอื่นที่เป็นต่างประเทศบริหารให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนก็คือมีผสมผสานทั้งสามส่วน เพราะว่าตัวตลาดเวียดนามเองเนี่ยการเข้าถึงการลงทุนเนี่ยมันจะมีปัญหาบางส่วนในเรื่องของสภาพคล่อง
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เข้าไปลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะทำให้การซื้อขายเนี่ยไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Fund Manager ก็เลือกที่จะลงทุนตรงบางส่วน
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนผ่าน อี ที เอฟ แล้วก็ลงทุนผ่าน Active Fund ที่เข้าไปลงทุนโดยผู้บริหารจัดการกองทุนต่างชาติส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะพี่ลีแล้วกองทุนที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศทั่วโลกอย่าง ที เอ็ม บี จี คิว จี RMF กองนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ค่ะกองนี้นักลงทุนจะรู้จักค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเรียกว่าเป็น Core Portfolio เลยนะคะสำหรับการแนะนำให้ลงทุนนะคะกองนี้บริหารโดย Wellington ค่ะ ก็มีชื่อเสียงมีประสบการณ์ยาวนานนะคะ สามสิบ ปี ทีนี้คำว่า Global Quality Growth ก็จะเป็นบอกถึงความหมายของกองนะคะ ก็คือเน้นหุ้นที่เติบโตในระยะยาว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้ก็เหมาะที่จะลงทุน
อืม เหมาะกับ RMF ค่ะ
ค่ะที่ RMF ที่เป็นการถือลงทุนในระยะยาวได้นะคะ
ระยะยาว
ผู้จัดการกองทุนนี่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะ เป็นข้อโดดเด่นของเขานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นผลงานก็พิสูจน์ได้เลยนะคะว่าสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ความผันผวนต่ำนะคะ เพราะว่ามีการกระจาย sector เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ชอบอะไรที่วูบวาบก็
อืม
น่าจะเหมาะกับกองทุนนี้ค่ะแล้วก็
อืมค่ะ
สำหรับธีมการเปิดเมืองในครั้งนี้นะคะ กองนี้ก็จะได้ประโยชน์นะคะ เพราะว่ามีการกระจายไปหลายๆ sector แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณของไบเดนที่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างเนี่ยก็จะทำให้กองนี้ได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็การกลับมาของการบริโภคหลังจากที่มีการเปิดเมืองนะคะ แล้วก็จากการที่มีการกระจายวัคซีนเนี่ยทำให้กองนี้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะพี่ลีแล้วกองทุนเอ่อกระจายไปหลาย sector ค่ะมี Top สิบ Holding ตัวไหนบ้างคะ
ก็ top สิบ นี้รู้จักหมดเลยนะคะ ก็มีเอ่อ Alphabet นะคะ ก็คือเจ้าของ
อืม
Google นั่นเองนะคะ
Google ค่ะ
แล้วก็ Microsoft ใช้กันบ่อยๆนะคะ Microsoft Excel Word แล้วก็มี Amazon นะคะ มี Facebook
Facebook ค่ะ
มี United Health เป็นหุ้นเกี่ยวกับ Healthcare ทางโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีบริษัทสถาบันการเงินใหญ่ระดับโลกก็คือ เจ พี Morgan Chase นะคะ
อืม
แล้วก็มีบริษัทเกมที่โด่งดังนะคะ Tencent
ค่ะ
แล้วก็มีไต้หวัน Semiconductor บริษัทที่เป็นโรงงานผลิตชิปของโลกนะคะ
ชิปค่ะ
อันนี้ก็ถืออยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มี Partner Group อันนี้เป็น Wealth Management นะคะ แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งที่ไม่มีใครไม่รู้จักก็คือ Alibaba นะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็อันนี้ถ้าดูสิบชื่อแล้วนี่ก็รู้จักกันหมดเลยนะคะถือว่าเป็นหุ้นที่ถือลงทุนได้ยาวเติบโตระยะยาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งค่ะ
แล้วถ้าแบ่งเป็น sector ค่ะพี่ลีถือ sector ไหนมากน้อยแค่ไหนคะพี่ลี
ค่ะ กองนี้ก็กระจายนะคะ ถ้าดูหลักๆแล้วจะเป็นกลุ่ม ไอ ที นะคะ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Financial สิบเก้าจุดเก้า นะคะ เอ่อ Consumer Discretionary สิบสามจุดสาม นะคะ กลุ่ม Industrial สิบสามจุดหก ค่ะ ก็สรุปว่ากองนี้ก็เน้นอยู่
ค่ะ
สาม sector หลักนะคะ ก็คือ ไอ ที
ไอที
Financial แล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
เอ่อ Consumer Discretionary ค่ะ ก็เป็น
ค่ะ
สาม กลุ่มหลัก
แล้วผลการดำเนินงานย้อนหลังค่ะพี่ลีน่าสนใจไหมคะ
กองนี้ก็คืออย่างที่เรียนไปนะคะ ก็คือสามารถถือกันไปยาวๆได้ เพราะว่าเป็นการเติบโตที่ดีในระยะยาว นั้นผลงานย้อนหลังเขาจะค่อนข้างสม่ำเสมอและดีต่อเนื่องนะคะ หนึ่งปีย้อนหลังเนี่ยก็คือได้ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ นะคะ อันนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ เอ่อ สามปีย้อนหลังก็คือ สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เฉลี่ยต่อปีนะคะ ห้าปีย้อนหลังได้ สิบสามจุดหกสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยเฉลี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ สำหรับการถือระยะกลางระยะยาวก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีแล้วก็สม่ำเสมอเหมาะกับ RMF เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ส่วนกองทุนหุ้นจีนค่ะมีถึงสามกองกันทีเดียวนะคะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่ลี
คือจีนที่เราเลือกมาเนี่ย เอ่อ ยังไงถ้านักลงทุนมีเงินอยู่ใน RMF เนี่ย ส่วนใหญ่เงินลงทุนจะค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าลงทุนต่อเนื่องมาหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการกระจายการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นกองจีนที่เราเลือกมาให้ก็เนื่องจากจีนเป็นประเทศใหญ่แล้วก็มีหลายตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดที่เราเลือกมาก็คือ เอ่อ กองแรกก็คือ China Opportunity เป็น H-Share นะคะ กองนี้ก็คือบริหารโดย ยู บี เอส
อืม
กองนี้ก็มีความโดดเด่น โดดเด่นตรงที่ว่าเน้นบริษัทจีนใหญ่ๆที่เป็น Tech Giant ของจีนนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างก็
ค่ะ
Tencent Alibaba ก็คือเป็นบริษัทจีนที่เป็นผู้นำแล้วก็อยู่ในระดับที่เป็น global player เลยนะคะ กองนี้ก็ความโดดเด่นก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้หุ้นใหญ่ยักษ์ของจีนก็ต้องมากองนี้เลยนะคะถ้าย้อนกลับไปดูในเรื่องผลงาน
ค่ะ
สาม ปีย้อนหลังเขาได้ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ได้ประมาณ เอ่อ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉลี่ยเฉลี่ย แล้วก็ ห้า ปีย้อนหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผลงานก็ค่อนข้างสูงมากเลยนะคะสำหรับกองนี้ แล้วก็ เอ่อ กองจีนอีกอันที่เราแนะนำก็คือกอง A Share นะคะ อันนี้ก็คือ เค ที A Share เหตุผลที่เราเลือก A Share เพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าการบริโภคภายในของจีนเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้จีนเติบโต จากเมื่อก่อนเนี่ยจีนเขาจะเน้นในเรื่องของการส่งออก การเป็นโรงงานของโลก
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยจีนก็เน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยกำลังการบริโภคในประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า เอ่อ หุ้น A Share นี่ก็มีการเติบโตอย่างมาก แล้วก็มันจะมีเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Inclusive
อืมค่ะพี่ลี
ในเรื่องที่ เอ่อ การเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติจะเข้ามาลงทุนเพื่อล้อไปตามดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เอ่อ สัดส่วนการลงทุนของ เอส ซี ไอ ในจีนเนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสการเติบโตในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยจะค่อนข้างสูง
อืม
แล้วก็ตลาดจีนนี่ยังไม่แพง
อืมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้เนี่ยยังไงเราแนะนำให้ถือลงทุนควบคู่ไปกับเอ่อกอง Tech Giant ของจีนนะคะ เพราะว่าเป็นโอกาสอย่างมากในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศที่เติบโต เอ่อ โลกของอินเทอร์เน็ต โลกของอีคอมเมิร์ซที่กำลังเติบโตก็จะเป็นโอกาสการลงทุนที่โตไปกับเมกะเทรนด์ของจีนค่ะ
อืม น่าสนใจมากทีเดียวค่ะและอีกกองหนึ่งค่ะกองสุดท้ายค่ะ เอ เอส พี Evo China RMF ค่ะพี่ลี
กองนี้ก็จะ ต่างกับสองกองแรกตรงที่ว่าจะเป็นกองที่ผสมผสานหรือว่าเป็น all share
มีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
นะคะ มีทั้งสามแชร์ก็คือมี H share A share แล้วก็มี เอ ดี อาร์ ก็คือหุ้นจีนที่ไปจดทะเบียนที่อเมริกา
อืมค่ะ
นะคะ เรียกว่า เอ ดี อาร์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีงบจำกัดแล้วอยากจะเลือกลงกองเดียว ก็อาจจะมาลงกองนี้กองเดียวก็จะได้ทุกตลาด
อืม
นะคะ แล้วก็กองนี้ก็จะมีสัดส่วนการลงทุนสามอย่างนะคะ ก็คือมีส่วนที่ลงทุนใน
ค่ะ
T. Rowe Price ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็น Mid Small Cap แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องหุ้น Mid Small Cap ของจีน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีการลงทุนตรงโดย Fund Manager แล้วก็มีการลงทุนใน อี ที เอฟ ของจีนด้วยเท่ากับว่าลงหนึ่งกองได้สามนโยบายในกองเดียว
อืม
ก็กองนี้ปีที่แล้วก็ผลงานโดดเด่นมากเลยค่ะ จาก
ค่ะ
การคัดเลือกหุ้นของผู้จัดการกองทุนคนไทยนะคะ ที่คัดเลือกหุ้นได้ดี แล้วก็สร้างผลงานได้โดดเด่นเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ค่ะและสุดท้ายค่ะพี่ลีอยากให้พี่ลีช่วยฝากเทคนิคการบริหารพอร์ต RMF ให้โตไวค่ะ
ค่ะในแง่ของการลงทุนใน RMF นะคะ อย่างที่เราทราบนะคะ สัดส่วนการลงทุนที่เราลงได้ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน นะคะ ก็ให้ข้อแรกก็คือให้ลงทุนครบถ้วนตามสิทธิ์นะคะ อย่าไปขยักไว้เลยนะคะ ว่าจะไปใช้จ่ายนะคะ ออมเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็ออมให้เต็มที่นะคะ เงินเราจะได้เติบโตเต็มที่นะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือในเรื่องของการกระจายการลงทุนอย่างที่เราทราบเนี่ยการลงทุนใน RMF เนี่ยมีหลากหลายนโยบายให้เลือก หลายๆคนเนี่ยเราเสียดายแทนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอาไปลงในตราสารหนี้หมดเลยทั้งพอร์ตเลย
อืม
เพราะว่ากลัวค่ะ กลัวเรื่องความเสี่ยง กลัวเรื่องความผันผวน แต่อย่าลืมว่าระยะเวลาการลงทุนของเรานี่มันไม่ใช่ สาม ปี ห้า ปีนะคะ เราลงทุนไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างพอร์ตการเติบโตให้กับเงินก้อนนี้นะคะ
อ่า
เพื่อให้เรามีเงินใช้หลังเกษียณนะคะ เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ก็คือด้วยระยะเวลาที่นานเนี่ยมันควรจะเสี่ยงได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดผลตอบแทนให้ดีก็คือการกระจายความเสี่ยงลงไปในหลายๆกองนะคะ แต่อย่าลงไปเยอะเกินไปนะคะ ลงไปในจำนวนที่เหมาะสม แล้วก็มองหาโอกาสของการลงทุนอยู่ตลอดเวลานะคะ อันที่สามก็คืออยากจะให้มีการติดตามผลงานทุก สามถึงหกเดือน
อืม
ไม่ใช่ถือไปเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ปล่อยยาวไม่ได้นะคะ
ปล่อยยาวนะคะ
เพราะว่าเงินก้อนนี้เราต้องบริหารจัดการให้ดีถ้าเราไม่มีความรู้เราก็อาจจะสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญมาสอบถามเราได้นะคะ เอาพอร์ตการลงทุนมาให้เราดูนะคะ มาปรึกษาเราได้เราก็จะให้คำแนะนำนะคะ ว่าพอร์ตอันนี้ดีหรือยัง อยากจะปรับเปลี่ยนยังไงให้มันเหมาะสมนะคะ
ค่ะ
ก็ทบทวนเรื่องแผนการลงทุนอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คอยติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ กองไหนผลงานไม่ดีอย่าทนถือ คือคนไทยเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือขาดทุนแล้ว เอ่อ จะต้องเอาคืนให้ได้ แต่บางทีมันคืนไม่ได้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ถ้ากองไหนที่บริหารไม่ดี รอยังไงก็ไม่ดีค่ะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ไปนานๆแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่บริหารไม่ดีก็ปรับเปลี่ยน อาจจะต้องยอมตัดขาดทุนในบางช่วงบางตอนหรือบางกองทุนที่เราอาจจะลงทุนผิดพลาดไป หรือว่าเรามองว่ามันจะดีแล้วสุดท้ายมันไม่ดีเนี่ย เราอาจจะต้องยอมเอ่อตัดขาดทุน แล้วก็มาปรับเปลี่ยนการลงทุนใหม่ให้เหมาะสมนะคะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนักลงทุนที่มีเงินอยู่ RMF ส่วนมากจะมีเงินเยอะเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าลงมาต่อเนื่องหลายปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันจะต้องบริหารจัดการยิ่งบริหารจัดการต้องให้ดียิ่งขึ้นนะคะก็เอาเอ่อข้อมูลเนี่ยมาคุยกับเรามาปรึกษาเราได้ค่ะ
ให้ดี ยิ่งขึ้นค่ะ
เรายินดีที่จะเป็นเอ่อคู่คิดให้กับนักลงทุนในการให้คำแนะนำในเรื่องการเลือกกองทุนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่รีมากนะคะสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ